อันนี้เขาให้พุ่งขึ้นไปข้างหน้าใช่ไหมครับ อ้อมกลมๆอ่ะ
นู่น
เราให้มองอะไรผ้าเขียว
ใช่
อ๋อ ขอบคุณมากครับ พี่ชาวกล้องให้ป้าหน่อยลูก
เนี่ยสวยหมดเลย
พี่ชาวกล้องให้ป้าหน่อยตรงนี้สวยเขียวชะอุ่มเฮ้ยทำดีๆพี่ชา พี่ชาพายออกแรงขวาหน่อย
ชนเสาแล้ว ชนต้นไม้แล้ว สักฝั่งหนึ่งชิชา
พี่ชาขวา
สักฝั่งหนึ่งลูก
ฟ้าถ่ายหอยหน่อย
เหนื่อยเหรอ
นี่
ชาตรงไป
เหนื่อยแล้ว
สวยเนาะ วันหันหน้ามาหน่อยสิ หนึ่งพี่ชายหันหน้ามาลูกหนึ่งสองสามโอเคอีกทีหนึ่งนะ หนึ่งสองสามโอเค
ต้องไปอันโน้น
ทางนู้นใช่ไหม เราจะเข้ากกแล้วเนี่ย เอาไป ถอยหลังหน่อยลูกพี่ชายอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวร่วง เอาเดินหน้าเต็มกำลัง
อืม สีเขียวอยู่โน่น
โอ้แมงปอสวย ตัวใหญ่
โอเค
ต้องไปทางโน้น
เห็นไหม พิชาออกแรงให้ถูกทางลูกออกแรงให้ถูกทาง
เอาตรงไม้แล้ว
ดีนะหนูไม่อยู่ข้างหน้า นี่แหละผลดีที่อยู่ตรงกลาง ใครอยู่ข้างหน้าเดินก่อน
ว่า เมื่อกี้ถ่ายวิดีโอไว้ใช่ไหม
ใช่
พุ่งเสียบเข้าต้นกก โคตรเท่อะ อะไรวะยาวๆ
ฮะ
เหมือนพวกงูน้ำหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ทางนี้ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้
ฮะทางไหน <laughs> มองวิวเพลิน You're right. <laughs>
ขวา
Have fun, isn't it? <laughs>
เออเอาขวาจะไปทางนู้น
ทางไหน ฮะ
นู่น
นู่นเหรอ งงทางแล้วว่ะ จริงๆ อยากเข้าไปตรงนี้ไม่ได้เหรอ
แล้วก็เข้า
ที่นี่ไปไม่ได้
แต่มันไม่มีป้าย
ไปไม่ได้
No, it should be alright. Yeah, you just follow the green one, green or pink.
ริบบอน
อ่า ไปดูให้
Yeah. ไป
อ๋อแล้ว นี่ครับว่าที่
เดี๋ยวจะไป
เดี๋ยว
ถ่าย วิดีโอกัน นู่นยืนอยู่นู่น ป้าเห็นทางอยู่ ไม่เป็นไรเราถ่ายนี้ก่อนโอ้ ไปไม่ได้แล้วจ้ะ เกยละเกยละ No, it cannot go. It's not deep enough.
Need to be another way around over there.
อ๋อที่นู้น
ทางนี้ทะลุได้ปะ
ลอง
ตรงนี้แม่ตรงนี้ดีกว่า
ลองไปทางเนี้ย มันติด
มันลึกไม่พอครับ
นี่ไงทางนี้ไง
ทะลุอย่างนี้ได้ปะ
ได้ ลงไหม
แต่ตรงนี้มันเป็นขอนไง เรือติดเปล่าวะไม่ติดไง เกือบติด เกือบติด ไม่เป็นไรค้างนี้ก่อนแล้วถ่ายรูป ตรงนี้สวย ทิชานอนตลอดเลยเว้ย อ่ะมาถ่ายรูปให้ลูก ทำตาพิมพ์ๆเลยนะ เดินหน้าหน่อย
ก็บ้าแล้ว
พิชาช่วยป้าหน่อย พี่โจมันไม่ได้
ฮะ
ทำให้มันตรง ไม่งั้นมัน
พี่ถ่ายรูปอยู่ไม่ได้พาย
ออก ไม่ได้
รู้แล้วพี่ถ่ายรูปอยู่ ไป อ่ะ ไปทิชาพายทะลุไปเลย
จริงดิ
ออกแรงหน่อย โอ้ มีเคแมนปะวะ
พี่แม่คืออะไร
จระเข้ อ๋อโคตร adventure อะ <laughs> เออสนุกสนุก ใครอยากมานี่มาได้เลยนะแนะนำแจ๋ว สวยเหอะ
น่าวิดีโออยู่เหรอ ใครอยากมามาได้แต่อย่ามาทางนั้น อย่ามาทางที่เมื่อกี้เรามา
<laughs> บอลเห็นภาพไหม
ภาพอะไร
ตรงนั้น นั่นฟ้าเขียว เราไปทางไหนต่อ
เข้าตรงนั้นไม่ได้มันตื้น
สวยจัง ฮะ
ข้างเนี้ยมันไม่ได้ต้องไปตามเขาน่ะ
อืม
จระเข้ พี่จะเห็นจระเข้
อภิชาระวังไม้
ช้าๆ ชน โทษค่ะ
เดี๋ยว ป้าก็อัดวิดีโอใต้น้ำหน่อย
ไม่ได้ตรงเนี้ย
ฮะ
เข้ากอหญ้า
อันนั้นลายเหมือนจระเข้เลย
ไหน จะเข้าทำไมอ่ะ เดี๋ยวออกยากอ่ะ
ไม่ได้เข้า
มันเป็นขอนไม้ต้องติดมันติดแล้ว
พิชาหยุดสิ
ติดแล้ว ติด
โอเคเอางี้พี่ถ่ายวิดีโอหน่อย อยู่ตรงไหน
ดันดันอีกนิดจะเกาะกิ่งไม้ไว้
ฮะ
เนี่ย
ขุ่นเลยพายเข้ามา เมื่อกี้น้ำใสๆอยู่ ดูฝั่งนี้ดิเผื่อใสกว่า
พี่ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ใสกว่าไหม
ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ดูอะไรอะ
นั่น
ก็ดูสัตว์เหรอ
จระเข้เหรอ
ดูเหมือนหนูอยากได้จระเข้มากเลยเนาะ มีปลาด้วยลูกปลาตัวเล็กๆเต็ม ไป
น้อยหน่อย
เป็นไงพายว่าไง
อ่ะ
หนูนึกว่าหนูจะได้ไปพุ่ง
อ่ะ
ไปออกแรง แม่วันถ่ายไหม ป้าพายคนเดียวได้ไหมถ้าหนูเหนื่อย
<laughs>
ไปตามสีเขียวนะจ๊ะ สวย ผ่านทริปนี้ ไม่เสียแรงตื่นมาตี 4เพื่อจะมาที่นี่นะครับ
เพื่อจับดอร์เมาส์1 ชั่วโมง
พี่ชายยกไม้หน่อย ถ้าหนูนอนข้างไม้อย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวไม้มันหลุด ทางไหนวะ นู่นเข้าไปถึงนู่นแล้ว ปล่อยเรือไหลก่อนนะจะถ่ายวีดีโอ
สักฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวชนต้นไม้
ลู นี่ลู รูนกเหรอ
ก็เป็นไปได้
มีเสียงนกอ่ะ
ก็นกอะสิ
ลูกนก
สงสัยมีลูกนกอยู่ ธรรมชาติสุดๆ ไปต่อนะ ชาลุย
นอนอยู่ ความฝันหนูเป็นจริงแล้ว
ความฝันอะไรวะ
ความฝันที่จะได้เล่นในนี้
อ๋อความฝันเป็นจริงแล้วแต่ไม่ค่อยพายเลย นะ
อาพี่ดูดิ
แล้วฟ้าพายแล้วหนูก็ไปออกแรงทำให้เรือมันหยุด โอ้ยข้างหน้าสวย โอ้โหวิวถ่ายรูปดีๆเลยตรงเนี้ย ทำไงดีวะต้องกลับเรือก่อน
นกจิ๋วส่งตัวนี้
ต้องตัดภาพออก ใช้มือถือถ่าย
ชีชาไม่เอามันเปียก จะให้ดุทำไมเนี่ย
จีชาอย่าทำอย่างนี้ดิ ถ้านั่งถ้านอนฟ้าทำอะไรลำบากมาก
คนนี้หน่อย คนขายหน่อย
ฮะ เขาใช้กล้องถ่ายรูปให้ชัดกว่านิคอนอีกว่า ไปแล้วนะ ไป ได้กำไรนะคืนนี้หลับสบายแล้วป๊าป๊า
น้องง่วง
เอาจริงดีกว่าที่ป๊าคิดนะเนี่ย โคตรดีอ่ะ วันอัดไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่น่ามาเลย น่ากลัวก็น่ากลัว เหนื่อยก็เหนื่อย
คนเยอะกลัวอะไร ถ้าไม่มีคนก็อีกเรื่องถ้าพายมาคนเดียวคงน่ากลัว มีศาลเจ้าหรืออะไรตรงนั้น หรือตู้ไฟฟ้า จริงๆตรงนี้ดูใหญ่นะวัน ใหญ่กว่าตรงแถวที่เราไปไหว้ถ้ำนาคาอีกว่า หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันมันมีต้นไม้งานดูยาก ตรงนั้นมันโล่งมันก็เลยดูเหมือนเล็ก วิชาระวังไม้ครับ ระวังไม้ครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้พลังใบนี่ป้าคงหมดแรงแล้วอะ
พลังใบคืออะไร
ใบกระท่อม <laughs> ได้มา2 ใบ แรงดีเว้ย <laughs>
หยุดเลย
ถ้าดู ใบหญ้า มันมีดอกด้วยเห็นไหม
ดอกมันมาเรียน
ดอกค่ะ
เอาข้างเราไปเยอะ
ตรงไปทำอะไรวะ
ได้เก็บขยะไม่ทัน
เขาให้ไปทางนั้น
นั่นไงคือเรือที่เขานำเที่ยว
ใช่ ทำไมเข้าไปตรงนั้นกัน ไม่เป็นไรเราไปของเรา เราเน้นแนวพายไปเรื่อยๆอัดวิดีโอสวยกว่า
แล้วก็หลง ก็เขามีป้ายอยู่ตรงนี้
ทิชามาทางขวาหน่อยลูก
จะออกแรงหน่อยลูกพายซ้าย พายซ้ายเร็วๆซ้ายอีกทางนึง เออ
ไม่ทันแล้ว
ฟ้าถ่ายวิดีโออยู่
ออกรูเล็กเนี่ย เร็ว ไม่ทันแล้ว เข้าป่า ซ้ายอีกลูก อันนี้ดันไม้เลย
มีดอกไม้ด้วย
นี่ไงหอย
ไหน ไหน
นี่ไงหอย
ชมพูชมพูลูกหอย
นี่ไงลูก เนี่ยปลายใบพายเนี่ย
นี่ข้างหน้าก็หอย
นั่นมันเปลือกหอยอ่ะ
ไข่หอยเห็นปะ อ่ะไปข้างหน้า
แล้วหนูอยากเห็นหอยที่มันมีตัวเหรอ มันก็อยู่ใต้น้ำไง
ได้นะก็ควาน
ไป
ร้อน ปลาหมึก
ใกล้ถึงแล้วล่ะปาว่าไม่ไกลแล้ว โอ้โหสวยอ่ะมุมถ่ายรูปแต่ละมุม แม่จะเว้ย สวยๆทั้งนั้นพ่อป่า ถ้าเอากล้องใหญ่มาได้ก็ดี ซูมง่ายดี
แมงมุม
ไหนคะ
มันไม่ใช่แมงมุมเลยเขาเรียก มีชื่อเรียก
มันไม่ได้อยู่ในน้ำนะ
มันยืนบนน้ำได้ไง
ไม่มัน เป็นแมงมุมกระโดดเลยนะ
สาหร่ายมีดอกไม้ด้วยลูก เนี่ย
กี่นาทีแล้วอัน
ไม่ใช่หน่อย
18
ไปต่อ
หมายถึง record กี่นาทีใช่ไหม?
ทางออกจะถึงแล้วดิ นี่คือเราจะกลับแล้วนะ <coughs> ขึ้นรถไปหนูหลับแน่เลยลูก หลับไหม
หน่อย ไม่ไหว
เราควรไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ มันจะเข้าพรม
ชิชาร้องเพลงให้ป้าฟังหน่อย
โอ้ยตายตัก
โอ้โห
โดนี่โดนี่นะ
วิวถ่ายรูปวิวถ่ายรูปขอเบรกกันเบรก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 
โดดีโดดีตัก ตักตัก
ชิชาเบรกเรือให้ป้าหน่อย
ตัก อุ้ยตรงนี้ลึกมากเลยปะ
อืม
เหนื่อย
หลับตลอด คนนี้เด็กคนนี้หลับตลอด ฮะ
ฮะ
ไป
เออ
ชิชานอนในห้องนี้